มันเหยียบได้ คือมันไม่จำเป็นต้องก้อนไหนเอาที่ลงน้ำหนักแล้วไม่ไหล ไม่ไหลลงไปไหลก็ไม่ไหล
ไหลก็ทับไอ้กุ้งลงไปด้วย
อย่าไปชิดเชือกมากนะเดี๋ยวจะบาด
แอบปวดขาเหมือนกันนะเนี่ย
เหยียบก้อนนี้นะลองข้าม ก้อนไหนก็ได้ลงมาเหยียบอันเนี้ยที่มันถึงอ่ะ เออ ถ้าเฮียโตมานี่หาชิบหายเลย ถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่ว่านะ
เดินกลับตั้งแต่กิโลแรกแล้ว
ไอโตเป็นอะไรที่แบบกลัวลื่นมากๆอะครับพี่เอ้ย ผมเห็นแล้วหนาชิบหายแล้วขึ้นน้ำตก แม่งอะ
อ้าวทำไมเชือกมีฝั่งนู้น
เดินมาเถอะ ข้ามกลับมาปล่อยก่อนปล่อยเชือก ฝืนมุดทำไม มันได้ข้าม
ทำไมอ่ะ
และมีโทษรองเท้าด้วยนะดีแดดซื้อมา 2,000 ไม่ดี <laughs> มีถอดรองเท้าเดิน ตลกวะนี่ไงแอ่งนี่ไง